เก้าเทียวนี้
เพราะว่าคอยเป็นเด้
โอ้โอ้เกี่ยวจากเห็นเครื่องในสาร
อย่ากระพริบตานะจ๊ะจะบอกให้เที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชมถือว่าเจ้าแม่ธรรมเนียมนั้นเดินทางมาถึงตรงนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายในรอบหากแต่ชิงกันเข้า หนึ่งสอง ของสายเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับเอามาลุ้นช่วยกันครับ
ใครชนะ ที่หนึ่งในสายอยู่แล้ว
คอยกระลุ่นเมียบ้านคอยละเนาะ
เจ้ายี่บ้านไหนเก
มันท่านี่แหละนะ
บัดแม่มันยังติ่งขึ้นมายี่บ้านนนเมือง
บอกเกี่ยว นักคนมันท่านี่นะ
กูมา กูมาได้ใจเนี่ยครับพี่น้องจากบ้านท่ากลาง
เดี๋ยว
บ้านท่าสามัคคี
โอ้โห
ร่วมกับชุมชนพี่น้องจากกำมะลาไสย สรุปแล้วฝีพายนั้นมาจากประเทศอียิปต์
คิดจังไรเห็น
ยิบจากบ้านนนเมือง
เออ
ยิบจากบ้านแจ้งจง
ว้ายสะพอ
เออ
ยิบจากบ้านท่าสามัคคี
บักเตย สะพอบักเตยเนี่ยมาพี่หรอกฉัน
ยิบจากบ้านท่ากลาง
บักเต้ยแม่นไผ่
คือมาจากประเทศอียิปต์
ฮะ
บักเต้ยแม่นไผ่
น้องผู้ที่สาม
เอาละครับเที่ยวนี้ พี่น้องอย่ากระพริบตานะจ๊ะจะบอกให้
โอ้โห
นะครับเพราะว่าเที่ยวนี้แพ้เป็นอันดับที่สองในสายแต่ถ้าชนะเป็น number one นะครับในสายเอ
โอเคถือว่าถูกต้องครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นเรือเที่ยวนี้ครับว่าพญานาคราชนั้น
สุดยอด
จะไปยืนที่หนึ่งในสายเอ
ใช่
หรือว่าจะหล่นไปอยู่อันดับสองของสายเอท่านผู้ชม
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ พี่น้องกรุณาจับตาดูเรือคู่นี้ให้ดี
เสีย
จ้า
ไอ้ถามเนี่ย
ว่า
ลองโง่เสียงไงกว่านี้กันนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องชมเรือคู่นี้
ไง ไงกว่านี้
บ่ได้มันเราเสียงมันเป็นอย่างเสีย
มันจะมาทอนะแต่
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ จับตาดูเรือคู่นี้ครับถือว่าคู่นี้ทีมงานจัดให้เป็นคู่หยุดโลก
ใช่
ตอนนี้พี่ผู้ใหญ่สมจันทร์กับพี่ผู้ใหญ่ธีรพรโอ้ยอะไรจะขนาดไหนล่ะ
เริ่มปรึกษากันแล้วนี่
ตอนนี้
มันใครแล้วพอใหญ่ท้องดีแหละเป็นคนออกเงินซื้อธรรมคงเลี้ยงทีมงานนี่
มีพายุสองลูกกำลังก่อตัวขึ้นฝั่งทางทิศตะวันตกของสะพานข้าม
ท่วมอีกแล้วเนาะหน้าฟาก
ท่วมแล้วหน้าเราสามไรก็ได้
ลำน้ำชี
ท่วมอีกแล้วเนาะ
และอีกไม่กี่อึดใจครับพายุทั้งสองลูกนี้ก็จะเดินทางเคลื่อนคอยมาฝั่งทางทิศตะวันออก
โอ้ยท่วมอีกแล้วหามเลย
ในการเดินทางเคลื่อนคลอยใน
หน้าทางโค้ง
แมน
ครั้งนี้อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ฝูงผักตบชวาและหมูปลาอันน้อยใจ
น้อยก็น้อยโพดเด้อ
เออ
นั่นคือเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมพบกับพบกับเรือพญานาคราช
เออ
โอ้โหนี่เรือเจ้าภาพนั้นพญานาคราชส่วนเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมนั้นของท่านสุภการปานเกิดตอนนี้เจอกันแล้วเรียบร้อย
ในนามของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับพญานาคราช
โอ้โห เอาละดิ
ส่วนเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้ารับหน้าที่เป็นอคตุกะผู้มาเยือน
เขาบอกว่ารักพี่เสียดายน้อง นะครับ
เอาทั้งสองก็ค่าดองไม่พอ
ถูกต้อง สำหรับเรือพญานาคราชนั้นใช้ฝีพายจากกองพลทหารราบที่หกกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์
มาไกล
คนจะพาจ้างว่าเป็นแสนหมดดิ
ส่วนเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมนั้นใใช้ฝีพายเป็นเยาวชนจากบ้านกกอก
โอ้ยว่ามันเด็กกำนันนกว่าแมนหมอ
อันนั้นเป็นตำบลตากล้อง
แสดงว่าเรือสองลำนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คงจะเหมือนลีลาวดีกับ
ขออนุญาตทีมงานท่านโฆษกนะครับ
เชิญครับ
เมื่อกี้นี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีได้มอบฮอมดี้แคลเซียม ดูบัญชีแล้วนะครับคงเหลือเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมยังไม่มารับถ้าท่านยืนชมเรือของท่านอยู่ในขณะนี้ให้มารับฮอมดี้แคลเซียมเพื่อจะมอบให้กับพี่น้องชาวเรือของท่านด้วยครับเหลือแค่ลำเดียวขอบคุณครับ
ผู้จัดการเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมครับท่านสุภการครับพบคุณพี่ธีรพรพี่ผู้ใหญ่สมจากท่านอดีตนายกสนิทหอละมาศด้วยที่ฝ่ายจัดการแข่งขันครับ
สุภการปานเกิดไอ้หนุ่มธกสคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกู้เงินง่ายสบายสบายต้องสุภการการปานเกิดครับสาขาอำเภอเมืองตอนนี้มาช่วยงานอยู่ที่สาขากำมะลาไสยครับสุภการปานเกิด
ได้เลย ถ้ากาฬสินธุ์ดี ถ้ากำลังใสจริงๆเดี๋ยวเจอกันกับข้า ข้าไปแน่นอน
เอาละครับ มาดูสิว่าพยัคฆ์ร้ายจากบ้านแก่งสมหงครับหรือว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในนามขององค์ดำเรื่องเมืองฟ้าแดดสงอย่างโปงลางเลือดล้ำวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหนแพรวา
โอ้โห
ผาสวยภูพานมหาทานลำปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีท่วมทุกปีทุกปีเจ้าท่า
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าคู่นี้ออกมาไม่มีการผ่านพวกโยกย้ายกันพีพีน้องกันใส่มาแบบเริ่มถึงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเรือดีระดับห้าดาวเล่นกันมาแบบหนักเลยทีเดียวใส่ชุดใหญ่ใช้แบบนี้ทั้งมาทั้งคู่ดีที่ว่าดูไม่ออกบอกได้มันเที่ยวนี้ใครจะเป็นใครใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบเริ่มถึงถึงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเอาละไว้เอาละว่าเรือคู่นี้ไม่มีการปฏิบัตินอมหยอกขวางกันแน่นอนไม่มีผลไม่มียุบไม่ท้อไม่แท้ไม่แย่แสคู่ต่อความตอนนี้ลงพายแบบเต็มใบโยกยาวสาวหนีโบดี้ตีจากกระชากแหลงแสงมาพญานาคราชเจอใครไม่เจอดันมาเจอกับเจมาสำเนียมแปดเก้าเริ่มจะเขย่าแล้วเริ่มจะเขย่าแล้วเจมาสำเนียมบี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 อา
เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูตอนนี้ประมาณสองร้อยเมตรจะเข้าสู่ที่ใจวันนี้ทำมาทำนี้อย่างไรทำนี้แบบนั้นหนักขนาดนี้คุณจะโอ้โหไม่ต้องพ้นมันจะมีแล้วใช่ไหมความพร้อมมันตอนนี้จะช่วยกันตอนนี้ใส่มาคุณอยู่ตรงนี้ใครจะมาใครใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาพญานาคราชพญานาคราชปล่อยเรือไหล ไหล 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 ไหล
เศร้าในแม่ล่ะ
สุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชัย
ว่าแล้วเรือบ้านคอยต้องสนะ
ก็รอผลการตัดสินของคณะกรรมการเส้นชัย
นิสัย
เออ
เป็นการแข่งขันเรือสายเอระหว่างเรือพญานาคราชกับเจ้าแม่ธรรมเนียมคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้
มาเอ้ยทางนี้กูเคยพ่ายคือกันล่ะพะนะ
เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน เรือพญานาคราชเป็นฝ่ายชนะ
เอาละครับท่านผู้ชม ไม่ธรร มาดาวนะครับ พญานาคราชก็พิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าวันนี้น่าจะสุดยอดฮะขอบคุณทีมงานทั้งสองทีมด้วยวันนี้สู้กันมาเต็มที่ฮะ
ขออนุญาตประกาศนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เจ้าของรถน้ำแฉ่งครับตอนนี้รถท่านจอดขวางอยู่ภายในวัดนะครับกรุณาไปขยับรถท่านด้วยหลังจากดูเรือพญานาคราชกับธรรมเนียมแล้วนะครับสมใจปรารถนา
จะทำการแข่งขัน สิบสอง เที่ยวให้แล้วเสร็จ
ครับผม
คงเหลืออยู่สามเที่ยว
ครับผม
หลังจากนั้นจะมอบหน้าที่ไปยังกรรมการเทคนิคนะครับได้ดูคะแนนแล้วจะทำการไขว้สายทันทีครับ
แล้วก็จับฉลากล่องน้ำด้วย
ขอบคุณครับ
โอเคครับเข้าใจตรงนี้เลย
เจ้าแม่ธรรมเนียมรับของดีด้วยครับเจ้าแม่ธรรมเนียมครับเหลือท่านลำเดียวครับหนึ่งลังจำนวนสี่สิบแปดขวด มูลค่าขวดละสามสิบห้าบาทครับฮอมดี้แคลเซียมรับสุดท้าย
เจ้าแม่ธรรมเนียมครับ
เชิญมารับข้างบนเลยครับหนึ่งท่านนะครับหรือตัวแทนที่ฝั่ง
ผู้บรรยายก็ได้นะครับเรายินดีน้อมรับด้วยความเคารพอย่างสูง
มาดูเที่ยวที่สิบท่านผู้ชมเที่ยวที่สิบนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว
ฝนจะตกท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเมฆมืดมาเชียว พายุจะเข้าแล้วล่ะ
ไปรับเอาหอมดีครับ
สงสัยจะตกมาในอีกไม่นานนี่แหละท่านผู้ชม
อดีตนายก
โอเครอบที่แล้วเป็นฝ่าย
ท่านสนิทแล้วก็ท่านสมใจเลยนะครับไปแล้วนะครับสุภการครับรับเลยครับรับเลย
มาดูเที่ยวที่สิบท่านผู้ชมเที่ยวที่สิบนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ตะเคียนแก้วอยู่ร่องน้ำสีแดง เจอเรือเทพนิมิตอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวที่สิบเป็นเรือในสายเอก
ก็สรุปแล้ว เรือในเที่ยวนี้ แข่งมาแล้วไปแล้วสองเที่ยว ยังไม่มีคะแนนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเป็นผู้เสียสละทั้งสองเที่ยว เทพเนรมิตพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ ก็เป็นผู้เสียสละ แต่ต้องมาพิสูจน์กันว่าเที่ยวนี้ใครจะเก็บสามแต้มได้ก่อนกันครับ
เล่นกินกันในสนาม